สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับน้องคูก้านะครับ น้องคูก้ามาอาบน้ำเสริมหล่อครับตัวจะได้หอมๆนะครับ น้องคูก้าเป็นลูกค้าประจำของช่างหลายปีแล้วนะครับทุกคน ต่อไปเราก็ลงแชมพู รอบที่หนึ่งนะครับอันนี้แชมพูผสมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ฟอกแชมพูหน่อย ปิดตาไว้ก่อน ชโลมแชมพูทั้งตัว ข้างนี้ข้างนี้ เก่งจังเลย หางหน่อย ช่างขอนำเสนออันนี้นะครับเป็นย่างนะแล้วก็พอโดนน้ำก็จะนิ่มๆนะครับแต่ว่าต้องใช้ของใหม่ๆนะครับ ถ้าปล่อยเวลาไปหลายปีแล้ว ตุ่มยางมันจะแข็งนะครับไม่ดีแต่อันเนี้ยซื้อมาใหม่ๆมันก็จะนุ่มมากไม่แพงนะครับทุกคนหกสิบบาท นะครับแล้วก็ใช้ นวดคลึงนะครับเหมือนแปรงเล็กๆน้องจะสบายตัวมากเลยครับทุกคนมันจะเป็นเหมือนการกระตุ้นแบบผิวหนังด้วยนะครับทุกคน รูดกับผิวรู้สึกดีมากเลย สบายไหม สบายไหมครับเสร็จแล้วก็ล้างออกครับทุกคน เป็นงานนะเราอยู่หน้ากล้องเรียบร้อยมากเลยเนี่ยแล้วก็ลงแชมพูรอบที่สองนะครับทุกคน แชมพูเป็นแชมพูอ่อนใสนะครับเข้าตาก็จะไม่ระคายเคืองแต่ว่าทางที่ดีเราก็ไม่ควรให้เข้านะครับ เราก็พยายามระวังดวงตาหน่อยแต่ว่า ถ้าเข้าตาเขาไม่แสบไม่แดงนะครับทุกคน เพราะว่ามี พี เอช เป็นกลางเป็นแชมพูอ่อนใส จะใช้สำหรับสุนัขที่แบบผิวบอบบางนะครับผิวแพ้ง่าย นะครับ เพลินไหมล่ะ ใต้ท้องจู ต้องฟอกให้สะอาดนะครับทุกคนนะ อืมไป ล้างออก ลืมบอกไปนะครับในรูหูใช้สำลีอุดก็ดีนะครับ ป้องกันแบบเวลาน้ำไหลเข้านะครับเนี่ยน้องจะสะบัดออกเนี่ยก็จะใช้สำลีอุด น้ำจะไม่เปิดแรงมากนะครับทุกคนนะ ใช้เป็นฝอยๆแบบนี้พอ บางทีเปิดน้ำแรงปุ๊บบางน้องบางตัวจะกลัวนะครับทุกคน อ่า ล้างแชมพูรอบที่สองเสร็จปุ๊บ ไปเราลงครีมนวดกัน ขนปอมเนี่ยจะต้องลงครีมนวดด้วยนะครับทุกคน ขนจะนุ่มขึ้นเยอะเลย ครีมนวดเราก็ผสมเรียบร้อยแล้วครับใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ชโลมทั้งตัว ชโลมเสร็จแล้วอ่ะนวดทีนี้ ไป เพลินไหมเรา เนี่ยเราก็ใช้อันนี้นวดเหมือนเดิมนะครับ นี่มันจะขูดขนออกได้ด้วยนะครับเนี่ยทุกคน ขนที่แบบเสื่อมสภาพแล้วก็ขนที่หลุดแล้ว มันก็จะหลุดออกตามซี่ตรงนี้ด้วย แล้วน้องก็สบายตัวด้วย เมื่อนวดเสร็จไปครบทั้งตัวแล้วนะครับทุกคน เราก็จะ หมักครีมนวดทิ้งไว้ห้านาทีนะครับ ให้ครีมนวดแบบซึมไปที่ผิวแล้วก็เส้นขน นะครับปล่อยเวลาทิ้งไว้นะครับห้านาที แอบมันครบห้านาทีแล้วนะครับทุกคนคราวนี้เราล้างออกนะครับ เราต้องล้างออกให้สะอาดที่สุดนะครับทุกคน อย่าให้หลงเหลือแบบความมันคราบแชมพูหรือว่าอะไรบนผิวน้องเด็ดขาดนะครับทุกคน อันนี้ขั้นตอนนี้สำคัญเราต้องล้างแบบให้สะอาดหมดจด เนี่ยนะครับเมื่อเราล้างแบบให้สะอาดหมดจดแล้วเราก็ลองเทสดูรูดขนดูอย่างนี้นะครับ ไม่ควรให้มีความมันหรือฟองหรืออะไรที่เป็นแบบสารเคมีหลงเหลือติดค้างที่ผิวและขนเขาเด็ดขาดนะครับทุกคน ไม่งั้นน้องจะมีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังในอนาคตได้ครับ อืมเสร็จแล้วนี่คืออาบน้ำ เดี๋ยวช่างจะทำการเช็ดตัวน้องนะครับแล้วก็พาน้องไปเป่าขน ทางนี้หน่อย หน้าหน่อยลูก ก็ปิดใดปิดใดแล้วลูกปิดใดแล้ว น้องเป็นผู้ชายนะครับทุกคนแต่ว่า จะติดโบให้น้องนิดนึง น้องชอบติดโบนะครับทุกคน ไรหน้าหวานนะ เนาะโฟกัสนะ ปึ๊บ นี่โบเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคน นี่เป็นการหวีทดสอบนะครับขนต้องไม่มีสังกะตังนะครับทุกคนนะ หวีขึ้นได้อย่างนี้ทั้งตัวนะครับ โชว์ด้านข้างหน่อย เก่งนะ อยู่เต็มตัวหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนขนน้องยังไม่ตัดนะครับ น้องก็จะขนยาวหน่อย ขนผิวแล้ว เนี่ยขนนุ่มมาก สุดหล่อหันหน้ามาหน่อย โกก้าโกก้าครับ โกก้าหันหน้ามาหน่อยเซ เสร็จเรียบร้อยจะประมาณนี้นะครับทุกคนหล่อเรียบร้อยแล้ว นะครับขนตัวยังไม่ตัดนะครับ โกก้าหันมาหน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็ว กลับบ้านไหม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ